ช่วยเชียร์ผมหน่อย ดาวหลักลอย อยู่ครับผมลูกครึ่งคำมวลนครพนมได้โปรดเชียร์ผมชมดาวโอ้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 ละเด้อ โอละเด้อสองห้าหกเจ็ด เอาแล้วเด้อสองห้าหกเจ็ดหมอลำดาวใจเละปีนี้จะพาร้องลำแต่งเพลงใหม่เป็นประจำออกมาร้องลำในแบบสไตล์ตัวเอง สนุกบรรเลงไปกับสาวสำน้อย บ่แม่นย่อยๆโตผมมักมวน มาพ่อเวทีผมก็เลยมามวน หมอลำดาวเอิ้นสาวมามวนฝ้าวฝ้าวออกมามวนไปกับผมยาวยาว เกมข่าวสาวน้อยออกท่ายับยับเข้ามาอีกหน่อยได้ไหม มาเต้นกับผมหมอลำน้องใหม่ หมอลำดาวขอยกมือไหวขอฝากเสียงตามสายให้ไปถึงผู้ฟัง โอ้ยหนอเฮา หนอเฮา ฟังเด้อเจ้า เด้อเจ้าบ่เคยลำจักเทือ ฟังเด้อเจ้าบ่เคยลำจักเทือโพดเอาเรือแก่แล้ว แก่แล้วถึงได้ออกมา มาออกท่าไปกับหมู่สาวๆผมคือหมอลำดาวผู้ที่มาลำลอง ทำนองแต่งเองครับพี่ เต้นดีบางบ่นอลาวไทย ยังบ่แม่นหมอลำใหญ่ ยังบ่แม่นหมอลำใหญ่ เปิดตำราขึ้นมาใหม่ๆหวังว่าจะถูกใจพี่น้องทั้งหลายด้วยเถิน บังเอิญละเสียงดีนิดหน่อย ขอซอยหน่อยนะวงการ ผมก็อยากมีผลงานผมดาวอีสานเป็นคนบ้านคำไห้ สิบนิ้วใหญ่ๆขอไว้หมดเสร็จหมอลำดาวใจเละก็จะพาร้องลำ โอ้ย หนอเธอหนอเธอมามาเด้อ มาเด้อละมาเด้อมามวน มามาเด้อละมาเด้อมามวนมาสนุกคือคืน คือคืนนำไอายแน่เด้ออย่าได้เก้อ ได้เก้อละมัวแต่คืนอายปล่อยเวลาผ่านไปมันเสียดายเด้น้อง มาลองเต้นดูสักหน่อย อย่าปล่อยให้ผมนี้รอนาน ปีนี้อยากมีผลงานผมดาวอีสานถึงออกมาโอละเด้อ มาเด้อมาเต้นกับพี่มาเถอะคนดีดาวจะพาร้องลำ มามวนให้ใจชุ่มช่ำมามวนให้ใจชุ่มช่ำพี่น้องสองฝั่งโค้งมาช่วย มาร่วมขับร้องบรรเลง แต่งเพลงร้องเองจนจอย แต่งเพลงร้องเองจนจอยเชียร์ผมสักน้อยเพื่อพี่น้องลาวไทย เธอพี่น้องลาวไทย โอ้ย หนอเธอหนอเธอมามาเด้อ มาเด้อละมาเด้อมามวน มามาเด้อมาเด้อมามวนมาสนุกคือคืน คือคืนนำไอแน่เด้อ อย่าได้เก้อ ได้เก้อละมัวแต่คืนไอปล่อยเวลาผ่านไปมันเสียดายเด้น้อง มาลองเต้นดูสักหน่อย อย่าปล่อยให้ผมนี่รอนาน ปีนี้อยากมีผลงานผมดาวอีสานจึงออกมาโอละเด้อ มาเด้อมาเต้นกับพี่มาเถอะคนดีดาวจะพาร้องลำมามวนให้ใจชุ่มช่ำมามวนให้ใจชุ่มช่ำพี่น้องสองฝั่งโขงมาร่วมขับร้องบรรเลงแต่งเพลงร้องเองจนจอย แต่งเพลงร้องเองจนจอย ช่วยเชียร์ผมสักน้อยเถอะพี่น้องลาวไทย เชียร์ผมสักน้อยเถอะพี่น้องลาวไทย ครับผมขอบคุณครับผม love love ทุกท่านครับพี่น้องทั้งสองฝั่งโขง ทั้งไทยและนอกต่างประเทศครับผม แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะพี่น้องเนาะณช่องดาวสตูดิโอนะครับผมผู้ที่เป็นเจ้าของผลงานเพลง สี่สิบใจเหงานะครับผมแล้วก็ ขอเป็นเขยลาว ล่าสุดนี้ก็ ช้ำรักจากภาคกลางนะครับผมก็ถูกอกถูกใจทางพี่น้องทางสปป.ลาวอยู่ ตาม ตามที่ได้ยินข่าวเนาะผมก็ได้นั่นอยู่ มีคนส่งข่าวอยู่ <coughs> ถูกถูกใจ ช้ำรักจากภาคกลางนะครับผมอันนี้ไอ เพลงที่พี่น้องสปป.ลาวชอบนะครับผมเป็นอัลบั้มแล้วครับผมไม่ได้ร้องสดแบบนี้หรอกครับผมอันนี้ผมร้องเล่นๆนะครับผมอันนี้ยังไม่ ยังไม่ทันได้ อันนั้นเลยครับผม ยังไม่ลงตัวเลยครับผมต้องคัดอีก โอ้ย ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านครับผมเลิฟๆครับผม อ่ะ ชอบชอบชอบตอนไหนชอบไอ้อ่าอันแต่งเพลงร้องเองจนจ่อยนะพี่น้อง <laughs>